โลโลทโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ yamatum Channel นะครับและนี่ก็คือเกม Ride 2 นะครับวันนี้เราก็จะมาเล่น Supermoto กันแต่ว่าเราจะต้องไปเปลี่ยนนี่ก่อนครับ Rider ครับผมสไตล์การขับนะฮะจะมีอยู่ 3 สไตล์นะครับก็คือ <laughs> Sporty กับ Supermoto แล้วก็ Calibration นะครับ ผมจะเลือกเป็น Supermoto นะครับ นี่มันจะมีให้เลือกเป็นสไตล์ด้วยนะ <laughs> คือถ้าเราไปเลือก Supermoto แต่ไปแข่งพวก Super Four มันก็จะขับอย่างเงี้ยครับมันไม่หมอบนะคือมันไม่หมอบเลย <laughs> มันแปลกดีนะครับ อ่ะก็เลือกเป็นแบบนี้แหละไม่ต้องไป custom อะไรแล้วล่ะ อันดับต่อไปครับเราก็จะไป นี่ ไป World Tour ครับผม ไปครับ season event นะ season 2แล้วเหรอไวจังวะ ไวไปมั้ง <laughs> ไม่เป็นไรนี่ครับไป Amateur Pro นะครับเราก็จะไปแข่งที่ Supermoto นะครับ จริงๆมีกี่อันวะมีอันเดียว มีอันนี้ ผมแข่งไว้สนามหนึ่งละได้ที่2ที่2ก็ถือว่ายังดีนะอ่ะเดี๋ยวเรามาแข่งสนามที่มีโค้งเยอะๆกันบ้างนะครับ รถที่เรามีตอนนี้ก็มี Honda กับ TM ก็มี Honda CRF 450R นะครับ Supermoto Special เดี๋ยวเราจะไปแต่งกันดูซิจะแต่งอะไรได้บ้าง อ้าว ลืมกด <laughs> ลืมกดแต่ง ไม่เป็นไรไม่ต้องแต่งละลุยกันเลย <laughs> แต่งไม่ทันนะครับคือกดผิดทีแรกก็จะกดแต่งอยู่หรอก Supermoto มันจะปัดหน่อยนะครับนี่ ชุดเขียวอือเลย นี่ ไปครับไปฮะ นี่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  drift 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 โอ้ยเหยียบกันแล้วไปครับไปฮะขับมุมมองบุคคลที่3นี่ไม่ค่อยถนัดเลยโอ้โหชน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  นี่ครับ ไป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  แทบจะ drift อะ แทบจะ drift ทุกโค้งอะนี่นี่ล้อปัดกันเลยทีเดียว โอ้โห ผมว่าไม่ถนัดว่ะมุมมองบุคคลที่1ดีกว่า เอ้าใครมาเบียดเราอะ ใครมาเบียดเราอะ มุมมองนี้ดีกว่า โอ้โหอันดับ10แล้วครับ ล้มทีเดียวอันดับ10เลยนี่ชนตูดชนตูด นี่ไปต่อไปต่อ ไอ้ยะ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โหมันไปกันเร็วจังวะ เร็วเกินไปแล้ว เร็วเกินไปแล้วนะน้อง แซงเลนในเลยครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเบียดเบียดเบียด อันดับ7แล้วครับ น่าจะแซงก็ทันอยู่นะ โอ้โห ยกล้ออีกแล้ว แรงเกิน โอ้โหอันดับ10เลย ดูท่าจะไม่ทันแล้วแหละ นี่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  บิดแรงไปก็ไม่ดีนะครับเดี๋ยวยกล้อ ซวยเลย นี่แซงแซงแซง เอายกแยะยกแยะ ไปครับไปครับไปครับ นี่ โอ้โหแน่นอนอะโคตรมันอะ อียะ ชึบนี่ ไปต่อไปต่อ เอ้ยล้ม <laughs> เบรกแรงเกินครับล้มเลย โอ้โหตอนนี้อยู่อันดับ9ฮะ ล้มทีอันดับนี้เลขขึ้นไวมาก เย่เย่ นี่ครับแซงแซงแซง พยายามแซงให้ได้ นี่ครับแซงครับแซงแซงแซง ยกล้อแซงเลยเดี๋ยว <laughs> โอ้โหล้มอย่างบ่อยอ่ะ ยกล้อแซงครับล้มเลย เบียดอะไรพี่แล้วน้องเอ้ย เราต้องเอาให้ เอา <laughs> จะเอาอันดับให้น้อยกว่าอันดับ10ตันล้มซะก่อนนะ นี่นี่นี่เบียดเขาล้มซะแล้ว โอ้โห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  มันเหมือนขับรถเหมือนจะล้มตลอดเวลาเลยเนาะ สุดยอดเลย ยังไปได้อยู่ยังไปได้อยู่ เหมือนรถมันจะปัดตลอดเลยอะ มา นี่ โอ้โหมันแรงกว่าเราอะ เราต้องไปแต่งก่อนครับรถเราจะแรงกว่านี้ <laughs> โอ้ไปเบียดเขาล้มอ่ะ แน่นอนอะ นี่ครับนี่ อันนี้อันดับ10อยู่ เราจะต้องเอา อันดับที่โอ้โหไม่ทันแล้วล่ะ ยกล้อเข้าเส้นชัยไปเลย ไม่ทันจริงๆครับ อันดับที่11เลย เยอะไปไหม เยอะไปนะอันดับที่11เลยเนี่ย ติดเล่นนะติดเล่นนี่ดูรีเพย์ ดูสไตล์การขับกากๆของผมนะครับ นี่ไปครับ <laughs> ดู เข้าโค้งนี่เบียดเขาหมดอะ ช่วงแรกๆนี่อย่าไปสนใจครับผมต้องดูช่วงหลังๆ ช่วงแรกๆเป็นช่วงลองรถนะ <laughs> ล้มไป <laughs> ล้มไปแล้ว นี่ต้องดูช่วงหลังๆสักประมาณช่วงนี้แหละ นี่เบียดเขาเบียดเขา นี่โอ้โห ชุดโคตรเด่นอะเขียวอือเลยอะ นี่ยกล้อ <laughs> ยกล้อคว่ำ <laughs> มีงี้ด้วยครับ นี่โอ้โหซิ่งซิ่งซิ่งมาก อันนะเบียดเขาเบียดเขา โอ้โหแน่นอนครับ นี่เข้าโค้งเข้าโค้งเข้าโค้งเอ๊ะไปชนตูดเขาอีก อ่ะโคตรขี้โกงเลย <laughs> นี่ยกล้อยกล้อ กะจะยกทุกโค้งเลยนะเนี่ย ดูหลังๆครับต้องดูหลังๆ <laughs> ล้มล้ม นี่ไปดูหลังๆกัน นี่ล้มอีกแล้ว นี่ดู หลังๆมานี่เริ่มเข้าโค้งดีแล้วครับ <laughs> ไม่มาขาดคำล้มอีกแล้ว <laughs> นี่ฮะ yamatum ของแท้นะครับ มีมอไซค์ก็ล้มนะไปเบียดเขาอีกโอ้โหขี้โกงมาก <laughs> นี่โอ้โหเอียงเอียงนั่นหลุดหลุดหลุดมีหลุด <laughs> หลุดโค้งครับหลุดโค้ง มาเร็วจัดนี่นี่ สุดยอดอะเข้าโค้งแต่ละทีนี่โอ้โห มาเร็วเกือบหลุดโค้ง นี่ แน่นอนเอ้ยดิฟมีดิฟหน่อยหน่อยไปชนกรวย <laughs> ชนกรวยเขากระเด็นหมด นี่โอ้โห สุดยอด แล้วก็เหมือนจะมีล้มอีกนะ ล้มอีกหรือเปล่าล้มตรงไหนสักที่นึงเนี่ยนั่นไปเบียดเขาล้ม <laughs> โอ้โหขี้โกงมาก นี่อะไรฮะเขาโค้งนี่ ดิฟบอกแล้วดิฟ มีดิฟหน่อยๆครับดิฟหน่อยๆนี่โอ้โหสุดยอด ยกล้อเอ้ยมียกล้อหน่อยๆแล้วก็เข้าเส้นชัยนะครับ สุดยอด <laughs> โอเคครับ continue เดี๋ยวเราไปแต่งรถกันก่อนครับ รถเราจะได้แรงกว่านี้นะฮะ แข่งสนามเดิมนี่แหละ โอเค สนามนี้เลยครับ รู้สึกว่าเราจะชินแล้ว ไปครับ แต่งรถ แต่งรถ เครื่องนี้เอาแรงๆก่อนเลย เอาแต่งแล้วนี่ว่า นะแต่งอะไรดีอีก ตรงนี้ อะไรคืออะไร สายไฟใช่ไหม ใส่ครับผม เยี่ยม อันนี้อะไรก็ไม่รู้ครับใส่ไปเถอะ <laughs> ให้รถเราแรงขึ้นนะครับ อันนี้คืออะไรเอ่ย น้ำมันเครื่องใช่ไหม นี่ ต่อไปเปลี่ยนโซ่มา โซ่เปลี่ยนได้ด้วยอ่ะ สุดยอด แล้วก็นี้คืออะไร เฟืองเกียร์ครับ อ๋อ มีเกียร์ธรรมดากับเกียร์รถแข่งนะฮะ ใส่เกียร์รถแข่งไปเลย อันนี้คืออะไรเอ่ย โช้คก็เปล่า มันอ่านว่าอะไร power command เหมือนเป็นพวกกล่องนะครับ นี่ครับ มันสามารถเพิ่มให้ รถเราเร่งเครื่องได้เร็วขึ้นนะฮะ อันนี้คืออะไรเอ่ย อันนี้เหมือนจะเป็นพวกสายเบรก สายเบรก เอาสี มีให้เลือกสีด้วยครับ สีเขียวแล้วกันนี่ สีเขียวแป๊ดๆ ไอ้ยะ อันนี้อะไรเอ่ย บัมเบรก อะไรก็ได้ เอาไปเถอะ ใส่ไปครับ อันนี้ล่ะ อันนี้ดิสเบรกครับผม จะเอาสีอะไรดี สีเขียวแล้วกัน <laughs> คือมันแจ่มดีครับ จานเบรก จานเบรก นี่ จานเบรก เปลี่ยนได้ด้วย โช้คครับ โช้ค นี่ ใส่โช้คทองด้วยครับ โอ้โห แต่งแบบสุดยอดเลย อันนี้คืออะไรเอ่ย อันนี้เหมือนจะเป็นลายสีนะครับ เลือกได้ด้วย เอาเป็นสีนี้มั้งดีกว่า ออกแดงๆ เยี่ยมยอด กล้วยทอดไหม ที่จับสีเขียวด้วยอะ ผมชอบสีเขียวนะครับ อันนี้ number ไม่ต้องใส่หรอก อันนี้ที่จับ โอ้โห ที่จับมีให้เลือกอีกต่างหาก สีแดงอะ แดงเขียวแล้วกัน เป็นโทนๆไปนะครับ อันนี้ อ๋อ ไอที่จับนี้ก็เขียวแล้วกัน ออกเขียวแดงครับ เขียวแดง โอ้โห อันนี้ยังแต่งได้อีกเหรอเนี่ย คือมันอยู่ข้างในครับ มองไม่เห็นอยู่แล้วล่ะ ไม่ต้องแต่งหรอก อันนี้คืออะไรเอ่ย อ๋อ กันกระแทก กันกระแทกสีเขียวแล้วกัน <laughs> มาแนวเขียวนะครับ ไอ้ตรงนี้ไอ้ที่แผ่นรองเอาสีดำมาแล้วกันนะ ต่อไปยางรถ อ๋อไม่ใช่ยางว่าแม็ก ยางรถมันเลือกได้แค่อย่างเดียวนะครับ เฮ้ยผมเอาเป็นแม็กดีกว่าวะ แม็กสวยกว่านะครับ นี่ฮะ สีอะไรดีมีให้เลือกสีด้วย โอ้โหสีทองแล้วกันมา สุดยอด เจ๋งเวอร์ครับเจ๋งเวอร์ เยี่ยม แต่งครบแล้วก็ ลุย นี่แหละครับ Honda CRF นะครับ ใช่ CRF ป่ะวะ <laughs> เดี๋ยวCRF 450R นะฮะ โหด สุดยอด เราจะต้องเอาที่หนึ่งให้ได้นะบอกเลย เอาที่หนึ่งให้ได้นะครับ นี่เราวิ่งมา5 กิโลเมตรแล้วนะ ไปแค่ออกตัวแล้วก็กินขาดแล้ว นี่ บอกแล้วว่าออกตัวแล้วก็กินขาดแล้วครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห <laughs> มาถึงก็ล้มเลยฮะ แรงจัดชัดจริงนะครับ นี่มาถึงก็ล้มอีกแล้ว ทำไมล้มบ่อยจังวะ รถมันแรงขึ้นหรือไง โอ้โหไม่ต้องอะไรนะครับเราต้องรีบไปนะครับ นี่ครับใครไม่หลบชนอย่างเดียวครับ เอา <laughs> โดนเข้าเบียดมั่งล้มเลย โอ้ไปต่อไปต่อ นี่ไปครับยาวไป นี่ยาวไปครับยาวไป ชึบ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 นี่ นี่โอ้โหยกล้ออีกแล้ว skill ยกล้อนี่โคตรเทพครับ ยกทีล้มที ยาวไปครับยาวไป สนามนี้เราต้องเอาที่หนึ่งให้ได้ ถ้าไม่ได้ก็ ไม่ได้แหละ <laughs> เอาโอ้ยโอ้ยรถปัดรถปัด โอ้เอาควบคุมรถกันไม่อยู่เลยนะฮะ ไปไปไปเร็ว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  นี่นี่โอ้โห ยกล้ออีกแล้วนะครับ เป็นเจ้าพ่อยกล้อกันเลยทีเดียว ตอนนี้อันดับ8แล้วครับเราจะต้องขึ้นที่1ให้ได้ ถ้าไม่ได้ก็ คว่ำอีกแล้ว <laughs> สงสัยเราเบรกแรงเกินไปนะครับทำให้รถเราคว่ำนะฮะ นี่ไปต่อ โอ้โหเราเข้าโค้งเร็วกันไปหน่อยนะ ชวบนี่ ไปไปครับไปครับไปครับ นี่ดับ9แล้วเราน่าจะตามเขาทันอยู่นะ นี่ชนชนชน ไม่หลบก็ชนอย่างเดียวครับ เอาฮะเอาฮะ แซงต้องแซงจังหวะนี้ต้องแซง มันก็แรงเหมือนกันว่ารถมันอะ เราว่ารถเราแรงแล้วรถมันแรงกว่าครับ คว่ำอีกแล้ว เข้าโค้งแรงไปครับ เวลาเบรกปุ๊บคว่ำเลย ทำไมล้มบ่อยจังเลยนะเราเนี่ย <laughs> บิดแรงก็ไม่ได้บิดแรงแล้วล้อยกเลยทันที โอ้อันดับที่15เลยจ้า โอ้นายจ๋ายกล้อโชว์เลยดีไหม <laughs> ฮึบนี่เบียดครับเบียด เอา <laughs> เอ้เรานี่ยังไงเนี่ย นะครับเอาตามสไตล์เราดีกว่า ไอ้น่าล้มอีกแล้ว skill ล้มนี่อันดับหนึ่งเลยครับ นี่ครับ drift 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 โอ้โห drift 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 ครับ drift ไม่เอาที่หนึ่งละเอา ที่อะไรก็ได้ครับตอนเนี้ย นี่ฮะ drift ครับ drift อันนี้ ผมตั้ง auto brake ไว้นะครับมันก็เลยเร่งเครื่องได้ไม่ค่อยได้นะครับตอนเข้าโค้งนี่ยกล้อ นะครับ นี่โอ้โหเท่เท่ โอ้โห รู้สึกว่ารอบนี้จะเอาฮาอย่างเดียวเลยครับ นี่ยกล้อ หลังได้ด้วยว้าย <laughs> โอ้โห เฮ้ยผมว่าเอาใหม่เอาใหม่ มันมีตรงนี้ครับเราตั้งเป็น โปรได้นี่ผมคันเล่น very easy เนี่ยยังแซงกันไม่ได้นะฮะ อ่ะมาดูซิว่าจะเป็นยังไงถ้าเราเล่นแบบโปรนะครับ เล่นแบบโปรคือไม่มี auto brake นะ เดี๋ยวรู้เรื่องครับ มีแหกทุกโค้งนะครับ ไป ลุย โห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  ขึ้นไปได้ยังไง บอกแล้วครับไม่มี auto brake นะฮะ แทบจะ drift กันทุกโค้งบอกแล้ว นี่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 โอ้โหเข้าโค้ง drift เข้าโค้ง drift <laughs> รถล้มเลย ไม่ ไปครับไปครับไปฮะ ล้มอ่ะ Supermoto นี่ขับยากนะถ้าเกิดไม่มี auto brake อ่ะ นี่ครับไปเรื่อยๆครับ นี่ครับเราแค่ไม่เอาที่โหลก็พอ โอ้โห มันอะไรจะเจ๋งขนาดนี้ <laughs> ล้ม โอ้โหแน่นอนครับเราเอาฮาครับจังหวะนี้ นี่ยกล้อโชว์ครับยกล้อโชว์ นี่ คือเหมือนจะดิฟแล้วนะเมื่อกี้ นี่นี่นี่ อือหือเอ้ยเมื่อกี้ไม่ได้กดยกนะมันยกเอง <laughs> รถนี่ปัดสุดยอดครับ อือหือ เอาไม่อยู่กันเลยทีเดียว อือหือ พอไม่เล่นแล้วเอาจริงๆแล้วครับเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูครับเอาที่หนึ่งเล่นยังไงนะครับ มาเราเลือกเป็นแค่ semi-pro พอนะครับเพราะว่าเราจะต้องใช้ auto brake นะครับผมแข่ง3รอบมาเดี๋ยวผมจะที่1ให้ดู จริงจังละจริงจังละ 2 1 go ไปครับผม ที่1นะที่1คราวนี้เอาที่1เลย ไปครับ เอ้า <laughs> กดเบรกแรงไม่ได้เลย เคยชินแต่ sporty นะครับมาเล่นแบบ Supermoto นี่เรียบอ้าว เฮ้ยเบรกทำไมอะเบรกแบบอยู่กึกเลยอะ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับเราก็ไปต่อ ไปต่อครับไปต่อครับ การแข่งรถนี่จะต้องใช้สมาธินะครับถ้าเราไม่มีสมาธินี่เราก็เรียบร้อยครับผม นี่ไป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  เอ้าล้มอีกแล้ว ทำไมเราล้มบ่อยจังเลยเนี่ย ไปต่อครับอันดับ7อยู่นะครับตอนนี้ เพิ่งรอบแรกไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ โอ้โหโดนแซงว่ะ ไปต่อไปต่อ ไอ้ยะ เกยเกยนี่ชนให้หมดครับ ดับ5นะฮะ ไปต่อไปต่อ นี่แซงแซงแซง ดับ4แล้ว นะ โค้งนี้ล้มตลอดเลยฮะ มันทำไมล้มจังเลยอ่ะ ล้มทีเดียวอันดับ6เลยอะ ไปครับไปครับ อันดับ4แล้ว ต้องขึ้นอันดับ1ให้ได้ ปึ๊บ3ครับ อันดับ1อยู่ข้างหน้าแล้วนี่เอง อ่ะ โอ้โหเริ่มหัวร้อนแล้วนะทำไมมันล้มบ่อยจังเลย ล้มง่ายมาก อะไรจะล้มง่ายขนาดนี้ ไปครับ เริ่มหัวร้อนแล้วเราเนี่ย แต่ไม่เป็นไรเพิ่งรอบ2อยู่ ที่1นี้ไปไกลแล้วเนี่ย แซงเว้ยแซงเว้ย แต่มันเร็วกว่า รอบสุดท้ายแล้วครับไม่เล่นแล้ว นี่เราไม่ล้มแต่เขาล้มแทนนะ ไปต่อครับ เอาที่หนึ่งเอาที่หนึ่งเร็ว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 แซงแซง โอ้โหไม่น่าบิดเลยเมื่อกี้ เสียจังหวะครับเมื่อกี้ เยี่ยม โอ้ที่หนึ่งไปเร็วมากจะตามไม่ทันแล้วเนี่ย มันเร็วเกินครับ2 วิเลยอ่ะ ไม่น่าจะทันนะ แต่ก็ต้องสู้ต่อไปครับ เมื่อเกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร มันอาจจะล้มข้างหน้าเราก็ได้ อ่ะเป็นเราที่ล้มเองครับ โอ้โห รีบลุกดิ โอ้โห อันดับ3เลย อุตส่าห์มาอันดับ2กลายเป็นว่าเราอันดับ3เฉยเลยครับ ตายแล้ว ตายแล้ว เดี๋ยวเรามาดูรีเพย์กันนะครับว่า <laughs> มันล้มบ่อยขนาดไหนนะฮะ ขับ Supermoto นี่ล้มบ่อยมากนะครับ ถ้าขับแบบ sporty ไม่ค่อยล้มเท่าไหร่หรอก นี่ครับ เบียดเขาครับ เบียดแซงขึ้นมา รถเราแรงนะเนี่ย บิดทีนี่แซงกันหมดอ่ะ นี่ เนี่ย มันล้มเฉยเลย นี่ยังไปใต้ต่อครับ นี่ไปชนตูดเขาล้มอีก แล้วก็ไปต่อครับผม ไปต่อได้ไม่มีปัญหา นี่มีลัดสนามด้วย <laughs> มีลัดสนามด้วยนะ แน่นอนนะบอกเลย ก็เข้าโค้งกันช้าๆเรานี่บิด หูดับตับไหม้ <laughs> น่ามียกหน่อยนึง นั่นน่ะล้มบ่อยฮะ ไม่รู้เกิดเป็น ไม่รู้มันเป็นอะไรครับ ล้มบ่อยมาก สุดยอด ชุดเรานี่เด่นมากเขียวนี่ไงตรงเนี้ย ตรงนี้ล้มประจำเลยฮะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร อาจจะเป็นเพราะว่าเรามาเร็วด้วยแหละนะ นี่โค้งแซงแซงแซงได้ไหม แซงเลนนอกได้ด้วยอ่ะ สุดยอดเลย คือบอทมัน very easy อยู่แล้วด้วยครับ นี่ขนาดบอทง่ายนะ ถ้าบอทไม่ง่ายนี่ ผมอันดับที่ 16 ไปแล้วเนี่ย โอเคครับ วันนี้ก็ต้องพอแค่นี้แล้วครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้าดีกว่านะฮะ <laughs> ยังจะกดรีเพย์อีกรอบ โอเคครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ และที่สำคัญ อย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับผม โอเคครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย see you again อ้าว ได้ที่2แล้วทำไมไม่ขึ้นเนี่ย